หลวงมันก็อยู่ที่มันน่าจะมีคันมีน้ำใจด้วย
สบายดีพี่น้องบ่สุขสุคนบ่ส่งสุบอนเด้อแพรวาใส่เบิ่งอันรถอ้อยจ้ะพี่น้องจ๋า รถอ้อยแล่นเข้าอันนั้น เขาไปลำยกลำเข้าโรงงานจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งแน่น่ะตาสะออด แพรวาเห็นเขาพอดีได้เขาออกก่อนถือโอกาสถ่ายคลิปพอดีเด้ ผลอยู่ผลพี่น้องผู้ที่ผลต่อกันมาผลไปแถวอยู่ให้เขาออกเลย เขาออกก่อนกว่าสิได้ผลผู้ที่ ให้เขาออกเลย ในโอกาสถ่ายคลิปพอดีเลยพี่น้องจ๋า เพิ่นต่อกันออกมาพอดีเลยบุบบับบุบบับเลยได้โอกาสพอดีเลย ต่อออกมา ให้เข้าไปก่อน เอามาเลยมาเลยมาเลยเร็ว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 ไปเบิดเลยด้วยนะ
ไปหมดลานเลยตัวนี้
มามามาถือโอกาสพอดีเลย ไปเลยไปเลยไปเลยถ่ายคลิปพอดีไหม คุณพี่น้องล้านอ้อย แต่ว่าช่วงนี้บ่ได้ติดคิวพี่น้อง ลงเลยจ้ะ บุบบุบบุบเลยไปเขา เอาให้เข้าไป เขาออกมาก่อนให้มันหมดเดือนหน่อยเดียวเดือนหน่อยเดียว อ๋อเบิดจ่อยพี่น้องจ้ะ พ่อใหญ่ว่าจอดให้ถ่ายซะโอ้โอ้โอ้เป็นไงนี่ก็ได้ ไม่ไงนี่เจ้าแม่เนาะ คนรถอ้อยพี่น้องเอ้ยลุบนบลุบเนาะมีสองด้านนะพี่น้องฟังนี่นำ ฟังนี่6ล้อจ้ะฟังเมื่อกี้นี่10ล้อ ลานจอดที่สะท้อนแสงนี่เด้อพี่น้องเด้อ กลับบ้านเราลักรออยู่ มาตลาดพี่น้องเอ้ย รถอ้อยพี่น้อง รถอ้อยนะคะ รถอ้อยค่ะ สมัยนี้เพิ่น ส่วนมากเพิ่นใช้แต่รถตัดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันบ่ได้ใช้หลายคนเนาะ ใช้คนตัดมันก็ หลายอย่างหลายแนวหลาย ตอนนี้หน้าอ้อยหน้ามันจ้ะ รีวิวถนนหนทางไปนำเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้วงเวียน
ทำสีเด่นมีเด่น เดี๋ยวมาได้ครับบ่วงไว้หมด
สีเดชนี่
ทำสีเด่นมันจะมีหมด ว่าเป็นงาน
โทรศัพท์พ่อใหญ่ยางสัตว์เด้ ซัมซุงมียางสัตว์เนาะพี่น้อง โทรศัพท์พ่อใหญ่เด้นี่ ถ่าย ไปโหลดเอา จ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็มีหยังไดเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่สาวลาวพากินแพรวาแล้วพี่น้องเนาะ น้องที่เขามาเบิ่งคลิปแพรวาขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอย่าเจ็บอย่าไข้เมื่อใส่ได้หลายใจพี่น้องจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า